สวัสดีจากเชียงใหม่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาบินพารามอเตอร์กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เรามาอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงค่ะ และเราก็เริ่มขึ้นบินจากอำเภอสันกำแพงนะคะ เส้นทางที่เราบินขึ้นไปกันตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีภูเขาหลายลูกมากๆเลย ทิศทางในการบินของ Humming ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะบินไปทิศทางของจังหวัดลำพูนนะคะ ก็จะเห็นต้นไม้นะคะ หรือภูเขาเนี่ยมีทั้งเขียวๆเหลืองๆหมอกๆควันๆปะปนกันไปนะคะแต่จริงๆบรรยากาศก็ค่อนข้างดีเป็นไปตามฤดูกาลนิดนึงนะคะ นี่ Humming ของเราคือลำข้างหน้านี้เองที่เรากำลังเห็นอยู่ในกล้องนะคะ วันนี้นักบินเราขึ้นกันสองลำนะคะ สามลำค่ะ นักบินบอกสามลำนะคะ ก็ช่วยกันถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา แต่ว่ามองเห็นนักบินไม่ไม่ชัดมาก เพราะว่าเราอยู่ในระดับที่แบบสูงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการบิน อ๋อ อันนี้ อันนี้ครูเอนะคะ นักบินตัวท็อปของเราเองที่เขาเรียกว่ามาช่วยควบคุมการบินของเราในวันนี้นะคะ บินกันอย่างสนุกสนานมากเลยนะคะ ชมบรรยากาศด้านด้านล่างนะคะ ก็เป็นบ่อบึงถนนหนทางนะคะ แล้วก็ป่าเขาที่เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่ค่อนข้างเยอะของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะ ใครสนใจจะบินด้วยกันก็ทักมาได้เลยค่ะ อ๋อ ยังไม่ลงเลย นี่ยังไม่ลงเลย โอ้โฮ เขาสูงมากเลยอะ สวยไหมคะท่านผู้ชม อ่า landing เรียบร้อยแล้ว เย้ๆ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊าย
เสียงเลย